สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา ร้านปลานิลสายน้ำไหลที่เบตงนะคะ ปลานิลที่นี่ ไม่มีกลิ่นดินนะคะ อร่อยมากนะคะ มาชมว่าเรารับประทานอะไรกันบ้างวันนี้ ด้านหลังก็มีวิวสวยๆนะคะ มีน้ำไหลด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณ ในร้านอาหารนะคะ กว้างขวางค่ะ ติดตามนะคะ
ปลานิลสายน้ำไหลนะคะ
หัวหายเลย
โอ้
ขาหมู
นี่นะคะ
อุ้ยขาหมู
ปลานิลสายน้ำ
ทางนั้นตักทางนี้ให้เสร็จก่อน พี่น้อยจานมาเลยค่ะ
อันนี้ค่ะเป็นไฮไลท์เขาเรียกว่าขุยปลา
นี่นะคะปลานิล โกหงิว โกงิว สายน้ำไหล
ใหญ่บอกอ๋อมันแล้วแต่ ลูกมันจะแน่
อ๋อนี่ฮะน้ำไหล
นี่ขี้มันกันเนี่ย แบบที่จะมีขี้เนี่ยขี้ป่า
อ๋อให้มันไอปลาไอน้ำมันไหลเวียนเนาะ น้ำไหลเวียนแล้วก็ น้ำไหลเวียน ปลาไหลเวียน โอ้นู่นปลาน้ำ อ๋อน้ำจากข้างบนมาเลยไหลมา
น้ำจากภูเขา แต่แม่ใหญ่แล้ว
น้ำไหลมาแต่ข้างบนนะคะแล้วไหลเวียน
ทริปเบตงยังมีต่อนะคะ ติดตามคณะเราต่อไปด้วยค่ะ สวัสดีนะคะ